บ้านแฝดบ้านเดี่ยวโครงการใหม่สไตล์ minimal and cozy เรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นที่
รี
MOSTOWN กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะทุกคนวันนี้เอมี่จะพาไปดูแบบบ้านแฝดเป็นบ้านชั้นเดียวพื้นที่ใช้สอย
วัน
หนึ่งร้อย ตารางเมตรสองห้องนอน
ส
หนึ่ง ห้องน้ำหน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันประตูหน้าบ้านเป็นแบบบานกระจกสไลด์สามตอนสามารถเปิดรับลมระบายอากาศได้ช่องแสงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะเข้ามาก็จะเจอกับโถงห้องรับแขกหน้าต่างเพิ่มช่องแสงให้อีกสามจุดด้านในตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวตัว
ประตู สาม ค่ะ มี จุด
L ให้ด้วยประตูเปิดออกไปเป็นโซนซักล้างด้านหลังบ้าน
มี
มาดูห้องนอนกันบ้างค่ะทั้งสองห้องนอนเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้เลย
ค่ะ
ขนาดก็ใกล้เคียงกันมีหน้าต่างให้ทั้งสองห้อง ห้องหนึ่งก็จะสามารถมองออกไปทางด้านหลังบ้านส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะมองเห็นออกไปตรงที่จอดรถ
ส่วน
ห้องน้ำใช้แชร์กันตรงกลาง สุขภัณฑ์เขาให้เป็น American Standard ฝักบัวอาบน้ำราวแขวนผ้า
มี
และก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งสามารถช่วยระบายอากาศได้ด้วยค่ะโครงการนี้มีจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
หกสิบสาม หลัง มีรปภคอยดูแลความปลอดภัยตลอด
มี
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำเลก็ใกล้กับห้างสรรพสินค้าและโรงพยาบาลแค่ประมาณ
ทำ
สิบ นาทีเท่านั้น แถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นค่าใช้จ่ายและอื่นๆให้ฟรีอีกเพียบ
แทน
สนใจเยี่ยมชมโครงการสามารถสอบ